สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันที่ 4 พฤษภาคมค่ะ มาถึงตลาดประมาณ 6:30 นะคะ เช้านี้ค่อนข้างวุ่นวายค่ะ เพราะว่าเขาปิดแยกตรงที่มาจากลาดพร้าวไม่ให้เลี้ยวไปทางรามคำแหงนะคะ ช่วงที่ไปถึงนิเทศกิจเขาไล่แล้วนะคะ เริ่มไล่ไม่ให้รถจอดหน้าตลาดนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องเก็บร้านไวกว่าปกตินะคะตั้งแต่คราวหน้าจะต้องมาให้ไวกว่านี้ ถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อต้องปรับตัวหน่อยนะคะ ช่วงหน้าตลาดบางกะปิค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะกะหล่ำ15 บาท ลุย 25 บาทค่ะในเริ่มจากร้านตรงหน้าพันทิพย์พลาซ่านะคะ เห็ดรวมแพ็คละ 20 บาท เห็ดถ้วยเห็ดเข็มแพ็คละ 10 บาทค่ะ ชะอมร้านนี้สวยๆอ่อนๆเลยนะคะกรัมละ 25 บาท ถ้า 5 กรัมแม่ค้าบอกคิด 100 บาทค่ะ ต้นหอมช่วงนี้แพงมากเลยนะคะ 120 130 อยู่ที่ประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้มะเขือม่วง 40 บาท มะเขือเทศท้อ 20 บาท ขิง 50 บาท อันนี้สวยนะคะ แตงกวา 20 บาท มะเขือเปราะ 35 บาท แตงกวาร้านนี้ 16 บาท ถั่วฝักยาว 80 บาท มะเขือยาว มะระไชเท้ากิโลกรัมละ 30 บาทเท่ากันนะคะ หอมยำแครอท 25 บาท ผักบุ้งไทยกรัมละ 5 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 25 บาท ผักกาดหอม 65 บาท แพงมากเลยนะคะ ผักชีกิโลกรัมละ 100 บาท ชีฝรั่งก็ 100 นะคะ ผักบุ้งจีนนี่ทำเป็นกรัมนะคะกรัมละ 10 บาท โหระพากิโลกรัมละ 30 บาท แตงร้าน 20 บาท ดอกกระหล่ำจีนกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือยาวเบอร์รอง 20 บาท นี่กวางตุ้งไต้หวันสวยนะคะ 40 บาท ผักชีเป็นชีจีนนะคะร้านนี้ 60 บาท ดอกกระหล่ำ30 บาท มะเขือเปราะ 30 บาท ถั่วฝักยาว 60 บาท แตงร้าน 16 บาท มะเขือเปราะ 30 บาท แตงกวา 16 บาทค่ะ มะม่วงน้ำไม้ดิบ 25 บาท ซ้ายมือนั่นคะน้า 30 นะคะ ชีจีน 80 ชีฝรั่ง 100 บาท โหระพา 25 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 50 บาท ตะไคร้กิโลกรัมละ 35 บาท มะละกอกิโลกรัมละ 20 บาท ลุย 20 บาท ต้นหอม 90 บาท ชะอม 20 ใบแมงลัก 30 กะเพราอยู่ด้านหลังนะคะ กิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ บวบหอมมะเขือยาวเบอร์รองกิโลกรัมละ 20 บาทเท่ากันค่ะ อันนี้พริกต่างๆนะคะ กระเทียมไทย 130 พริกอันนี้มีทั้งพริกสวนพริกเขียวก้านแดงก้านเขียวเด็ดแดงเด็ดนะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ราคาตามป้ายนี้เลยนะคะ มะเขือเปราะร้านนี้ 30 บาท แตงกวา 12 บาท หน่อไม้ 35 บาท เห็ดออรินจิกิโลกรัมละ 25 บาท ผักกาดลุย 15 บาทนี้เป็นลุยไทยนะคะ มะเขือเทศสีดา 15 บาทสวยๆเลยนะคะ ชีลาว 100 ตั้งโอ 60 กะหล่ำ20ลุย25แต่ละร้านราคาผักจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ที่เขาจะขายค่ะ ผักชีอันนี้เป็นชีจีนนะคะ กิโลกรัมละ90 บาท ตั้งโอ50 บาท ต้นหอม130ค่ะ ชีฝรั่ง90 บาท มะละกอยกถุง170มะนาวใบละ4 บาทเนี่ยใบประมาณนี้เลยนะคะ ผักบุ้งไทยกรัมละ7 3 กรัม20ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ25 บาทผักกาดลุยกิโลกรัม25 บาทไชเท้าจีน25 บาท ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ80 บาท ผักบุ้งจีนที่เมื่อกี้กิโลกรัมละ25 บาทยกถุง5กิโลกรัม100 บาทนะคะ อันนี้เดินเข้ามาซอยข้างโรงแรมพันธิพลาซ่านะคะ ผักเป็นถุงในซอยนี้ตลาดจะวายช้ากว่านะคะ ก็เลยยังมีของขายเยอะอยู่ค่ะ มะเขือยาวถุงละ180แตงร้านถุงละ100แตงกลางถุงละ60มะระถุงละ130กวางตุ้งแพงนะคะ ช่วงนี้ถุง5กิโลกรัม160 บาทค่ะ เป็นกิโลนี่หาแทบไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ในตลาดเพราะว่าราคาแพงค่ะ ราคาผักที่แพงเช้านี้นะคะ ต้นหอมอยู่ที่ 90ถึง130ผักกาดหอมกิโลกรัมละ65ถึง75 บาท ถั่วฝักยาว65ถึง80 บาท ผักชีลาว100ผักชีไทยผักชีจีน70ถึง140ต่อ1กิโลกรัมนะคะ ผักกวางตุ้งกิโลกรัมละ35ถึง40 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้ รับชมและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Mama_F เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลงนะคะ เราจะมาลุ้นราคาผักไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ